โปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกตบสาวไทยเจอตุรเคียอีกครั้ง ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งทีมชาติไทยอันดับ สิบสี่ ของโลกภายใต้การนำทีมโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลพลิกพ่ายเจ้าภาพตุรกี อันดับ ห้า ของโลกไปแบบสุดมัน หนึ่งถึงสาม เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ปิดฉากลูกยางเนชั่นลีกในฐานะทีมอันดับ แปด จากทั้งหมด สิบหก ทีม และพาอันดับโลกทีมชาติไทยทะยานขึ้นขึ้นจากลำดับที่ สิบเก้า สู่อันดับ สิบสี่ ด้วยการมี สองร้อยสี่ คะแนน อย่างไรก็ตามตบสาวไทยมีโปรแกรมพบตุรกีอีกครั้งในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์นอกจากนี้ทีมชาติไทยยังอยู่ร่วมสายกับโปแลนด์ เจ้าภาพร่วม ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้และโครเอเชียอีกด้วย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกลูกยางชิงแชมป์โลกมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา ตุรกีพบไทยที่เมืองอาเนม ประเทศเนเธอร์แลนด์ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที โปแลนด์พบไทยที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์